เนี่ยเธอก็จะเป็นหลานรักแล้วเนี่ย
แน่นอนสิ เธอไม่ได้อะไรจากบ้านนี้หรอกไม่ให้แล้วหรอก รู้ไหมจ๊ะ
บ้านนู้นฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน
แน่นอนสิ
ใครจะให้
เออก็
เออ
ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะไม่ส่งตังค์
โอ้บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาครับ กินบ๊ายบายแผนกรับลูกค้ากันนะ
พี่สาวตรงนี้ปกติไปแบบมาก
ต้องไปทางไหนนะเนี่ย
ออกซ้ายเออออกขวาด้วยกันนะ
เขาบอกว่าต้องวิ่งวันเว
วันเวถ้าวันเวเราก็ต้องตรงไป
น่าจะทะลุเหลืองแหละ
ต้องวิ่งวันเว
เอ้า เขาต้องมาหา ต้องมากินอาหารของ จีน
ลุงหวังเกต
ในชุดเช่าชุดจีนน่ะ
เต้าหู้
ต้องไปทางไหนนะ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
เข้า
ไปได้เหรอ ทางนี้ใช่ไหม
ใช้รถทางเดียว ตอนออกนี้มันอ้อมไกลกว่าเดิมเนาะ
ใช่
หรือว่าหากินทางนี้
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ เราหากินที่มันใกล้ๆกับที่เอาตั๋วก็ได้
งั้นก็ต้องอยู่ทางนู้นอ่ะ
ทางโน้นนะใช่
ใช่ เราต้องไปอ้อมมาอยู่ทางนู้นเลย
เพราะเดี๋ยวเราต้องหาที่จอดรถอยู่เดียวตรงนี้มันไม่เหมือนไม่มีที่จอดรถเลย
มันเป็นลูกครึ่งใช่ไหมอ่ะ
ใครครับ
ไม่หนอ
ใช่ครับลูก ลูกครึ่งกะเหรี่ยงนั่นแหละ กะเหรี่ยงลำปางกับกะเหรี่ยงเชียงราย
หญิงกับชายด้วย
ขวัญแล้วมาล่องเรือลงหน่อยลองไปเหรอ
เออไปอ่ะ
เป็นทอมเหรอ
น่าเป็นผู้หญิงได้เลย
นางได้ห้าคน
เปิดมันขึ้นนางได้ห้าคนเรือไปเจอลำใหญ่แล้ว
เธอจะน่าจะ
แกเครื่องเดียวละ เครื่องเดียว
เจอยากน่ากัน
ได้ครับ
แต่ดีนะเนี่ยที่เขาบอกว่าให้วิ่งวันเวเนี่ย
ใช่เพราะมันทางแคบ
ถือว่า เออ ถือว่าโอเคเลยนะ ที่ให้ขับวันเวเนี่ย
ไม่งั้นมันก็จะมั่วขนาดมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลย
ใช่
เลย
นะเราต้องอยู่เลี้ยวขวานี่ใช่ไหม
ขวาขึ้นไป พอนี่เราลงมาจากบ้านรักไทยไง
ใช่
เราลงมาแล้วเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ หลงฉวงฉวย หลงฉวงฉวง
นี่หรือชาสาอยู่ไหน
ชาสาซ้ายมือ
ของนางก็
รีวาย
รีวายรักไทย
คูน้ำรักไทย
สายรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือไง แต่ว่าไอ้ร้านไอ้
ที่จอดรถชาสา
ขวามือนี่สิ
เดี๋ยวก่อนเนอะ
จอดรถชาสารีสอร์ท
อ่ะเฮาจองอันนี้กับที่ไหนอ่ะ มีที่เดียวแล้วก็หลายที่ มันมีขวามือหนึ่งแกเห็นติดต่อดูก่อนนะ
มีหลายที่
ติดต่อเลย
ติดต่อไอ้ที่ว่าลงเรือนะอยู่ขวามืออะ
ท่าเรือเนี่ยหรอ อันนี้ท่าเรือรีวาย
อืม
เพราะมันมีหลายท่าเรือเนี่ย
เราต้องน่าจะไปท่าเรือชาสา
อันนี้อย่างนั่งเรือจองเรือนะท่าเรืออย่างนี้
อืมนี่ละมั้งงั้นน่ะ
หาที่จอดรถก่อนไหมงั้นอ่ะ
ใช่
ขวามือนะ
จอดรถ
จอดรถขวามือแล้วเขาเดินขึ้นเดินเอา
อืม มีที่จอดรถ
เห็นไหม
โอ้ทำไมที่นี่เขาตัด แต่เหมือนจีนจังอ่ะ
ไม่มีที่จอดทำยังไงล่ะเนี่ย
ใส่จอดรถ
มันมีแพงมาอันนี้ของเครื่องไหนของชิมไวน์ฟรี
ตรงไหน
ซ้ายมือหน้า ข้างบนไหมหนึ่งขึ้นได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นที่จอดของเขาหรือเปล่า
ลองถามไอ้ security guard นะผู้ชายคนนั้น ซ้ายมือนะ
เนี่ย หนึ่งสามพี่
นี่ก็เต็มเหมือนกัน
บริการที่จอดรถ40
ครับ
ไหน
บาท
อ๋อนี่เหรอ
จอดรถเต็มแล้วครับผมข้างหน้าน่าจะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขวามือหน้าได้ไหมหนึ่งข้างรถเก๋งสีขาว
รถสีขาว
45 บาท
อ๋อนี่นี่นี่ท่าเรือเยาวชนนี่
ของ
นี่นี่
เราท่าเรือเยาวชนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคขวามือหน้านะที่จอดรถ
อ่าพี่ก็ไปนั่งไม่ได้เนี่ย
ฮะ
พี่แก่ขนาดนี้เยาวชนมา
ค่ะ
โอ้จอดนี่
เนี่ยจอดได้ไหมล่ะ
เออน่าจะ
เขาจอดได้
ได้อยู่ละ
หมูกระทะ
ลานกลางเต็นท์ของเขาโน่ลาน
ไปดูหลังให้ไหม
ฮะ
กลางเต็นท์
ไปดูหลังให้ไหม
อืม
รับตั๋วที่เคาน์เตอร์ชาสาที่ติดต่อห้องพักป้ายสีแดงตรงนั้นครับ
หมายถึงว่าขึ้นตรงชาสาเลยใช่ไหมเขา
ขึ้นลงเรือตรงนี้ครับแต่ตั๋ว
ลงเรือจะได้จะไปตั๋วไปเอาตั๋วที่ห้องชาสา
ใช่ครับตั๋วเรือเขาออกไว้ตรงนู้นนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ไปกินข้าวก่อน
ก็ไม่รู้ เออไม่ครับมาเอาตั๋วเรือ
ก่อนให้เขาขึ้นก่อน
วันนี้ครับ
เรื่องเป็น
ตอนนั้นอ่ะรวมเป็นหกผู้ใหญ่หก ผู้ใหญ่หกเด็กอะไม่คิด
ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผู้ใหญ่แปดเด็กสอง
ผู้ใหญ่ ครับผม เพิ่มเป็นผู้ใหญ่แปด ครับ ครับ ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่
ไส้เอาเผาขนเลย
ครับผม
งั้นหมด
เอาอยู่ด้วย
Like, share, subscribe, and get notification.